สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาทำแกงวุ้นเส้นด้วยกันนะคะ วุ้นเส้นใส่ไก่ค่ะ ใส่ไก่ใส่ตับไก่ค่ะ ใส่ต้นหอมนะคะ แค่นี้ละค่ะ วัตถุดิบจ้ะพี่น้อง ส่วนมากสาวๆจะใส่ตับไก่หลายกว่าเนื้อเด้อจ้ะ เพราะว่าสาวๆชอบทานตับมากกว่าเนื้อค่ะ เนื้อไก่ค่ะ ไปทำกันเลยจ้ะ ใส่พริกแกงลงไปจ้ะ พริกแกงก็จะมีข่าตะไคร้กระเทียมจ้ะพี่น้อง พริกค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ตับไก่ลงไปจ้า กับเนื้อไก่ค่ะพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะ รวนให้เข้ากันจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ไก่สุกประมาณนึงแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ นี่จ้ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเด้อค่ะ ใส่คนอลงไป คนอนะคะ นี่จ้ะ ใส่เกลือนิดนึงจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำล้างครกลงไปจ้ะพี่น้อง ทิ้งไว้สักพักค่ะ หม้อเดือดแล้วหอมมากจ้ะพี่น้อง แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ใส่ตับไก่จ้ะพี่น้องจ้า เป็นอีกเมนูหนึ่งที่สาวสาชอบเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สาวสาชอบทานอาหารบ้านๆค่ะพี่น้อง ใส่พระเอกของเราลงไปจ้า วุ้นเส้นค่ะ ตามด้วยต้นหอมจ้ะพี่น้อง แกงง่ายๆค่ะสาวสา ไม่ยุ่งยากจ้าใส่ตับเยอะๆสาวสาชอบทานตับเลยค่ะพี่น้อง ชอบทานตับไก่จ้ะ มาเด้อจ้ะหอมหอมพี่น้องเมนูนี่ เป็นเมนูที่มักอีกเมนูหนึ่งค่ะพี่น้องจ้า ต้นหอมเริ่มสุกแล้วจ้ะใส่ใบแมงลักลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ หอมได้ค่ะทีนี้ ใส่ใบแมงลักก็เป็นอันเสร็จสิ้นปิดแก๊สจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะมาทานข้าวกับสาวสาค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องมาแซ่บนำกันค่ะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะพี่น้อง แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ค่ะ ใส่ตับไก่จ้ะ ชิมให้ชมค่ะพี่น้องจ้ะ แกงวุ้นเส้นร้อนๆค่ะ อือหือ แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ หอมใบแมงลักมากค่ะ ตับไก่ มาเด้อจ้ะพี่น้องมาแซ่บกับสาวสาค่ะ อีกคำหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาติดตามเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณกำลังใจที่ดีๆให้กันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า